โอเคครับ วันนี้ก็มาม่อ Emily กันเหมือนเดิมนะฮะ Emily จ๋า ฉันหวังว่าคุณจะ ทำฟาร์มนะ ในทางที่ดีนะฮะ เมืองนี้เป็นระบบ Ecosystem นะฮะ ระบบเศรษฐกิจนะครับ ที่แตกหักง่ายนะฮะ แล้วก็ คุณรู้อะไรไหมว่าฉันเป็นคนที่มีความรู้สึก gut feeling นะฮะ โอเคครับ คือระบบเศรษฐกิจเมืองนี้มันเปราะบางอะไรประมาณนี้นะฮะ ตามที่ Emily บอกนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็ มาม่อ Emily กันเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้มี quest จาก Emily มาบอกว่าต้องการ cave แครอทหรือ cave แครอทนะฮะสำหรับการทำซุป ฉันกำลังจะทำเนี่ย มีสักคนไหมที่จะเอามันมาให้ฉัน ก็มีเราเนี่ยแหละที่รัก โอ้โห จัดไปดีครับ ทำการรีบเดินไปที่บ้าน Emily เลยนะฮะ รู้สึกว่าหัวใจขึ้นเร็วนะ เพราะว่าเราไม่ได้คุยกับใครเลยนอกจาก Emily นะฮะ เพราะงั้น quest เนี่ยจะมีแต่ quest Emily นะฮะ เฮ้ย Emily เอ้าสวัสดีแม็ก นี่มันเคฟแครอทที่ฉันขอไปนี่นะ อ่ะนี่ สิ่งที่ฉันให้นายนะ โอเค ไหนมาดูสิ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็น ฤดูแห่งพาสเทลนะครับ ฉันหวังว่า jewel tone จะเหมาะกับตัวฉันอะไรประมาณนี้ โอ้ ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันกำลัง หมกมุ่นกับเรื่องแฟชั่นอีกแล้วอ่ะ ใช่ไหม จ้ะ เขาก็แบบประมาณว่าเดือนนี้มีอะไรยังไงนะฮะ แล้วควรแต่งตัวไงอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เหมือนเฮลี่เลยนะ จะบอกว่าไม่เหมือนพี่น้องกันก็ไม่ใช่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็ มาม่อ Emily กันเหมือนเดิมนะฮะ เอาละฮะ Emily จ๋า ฝนไม่เคยตกที่คาริโก Desert เลย เป็นที่ที่เพื่อนฉันแซนดี้อยู่ ฉันหวังว่าฉันจะไปเจอเธอวันนี้นะฮะ ฉันก็คิดว่าฉันอยากจะไปเจอเธอวันนี้ประมาณนี้นะฮะ ไป ตัดเลยแล้วกันนะ โอ้ยครับ Emily เหมือนจะส่งสูตรอาหารมาให้เราอีกแล้วนะฮะ คือ Red Plat นะฮะ Emily นะฮะ บอกว่า แม็กซ์ ฉันให้วิธีทำอาหารที่โคตร healthy มาให้ ที่โคตรจะรักษาสุขภาพเลย แล้วเจอกันนะ จาก Emily นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็มาม่อ Emily กันเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย Emily วันนี้วันอาทิตย์ด้วยฮะ เราสามารถให้เจดได้แล้วนะฮะ น้องหยก น้องหยก โอ้ ของขวัญนี้มันสุดยอดมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ 7ดวงแล้วฮะ จังหวะนี้ บ้านหลังเนี้ยนะ เคยตกอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ฉัน แต่ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยไปท่องเที่ยวรอบโลกนะ เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วน่ะ ฉันก็เลย พวกเราก็เลยคิดว่า พวกเราก็เลยไม่รู้ว่าพวกเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะ ฉันสนุกกับการที่ได้อยู่ที่นี่มากเลยนะ มันเป็นเมืองที่เป็น พื้นที่ที่สวยมาก แล้วก็เป็นเมืองที่ดีมากเลยด้วย จ้า โอเคครับ 7ดวงแล้วนะฮะ ใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้ว ใกล้จะปั๊มได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็มาม่อ Emily กันเหมือนเดิมนะฮะ Emily ฉันเอาเจดมาให้ อ้าว อีกแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ย 8ดวงแล้วคุณผู้ชมครับ ของขวัญนี้มัน ยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ ฉัน ว่าเฮลี่เนี่ยควรจะไปหางานหรือไม่ก็ เรียนเกี่ยวกับการทำอาหาร แล้วก็การทำความสะอาดบ้างอะไรเงี้ย ฉันคิดว่าเธอเนี่ยคงหวังที่จะแต่งงานกับใครสักคนที่รวยนะ อันนี้สำหรับ ข้อมูลของ Emily นะฮะ ซึ่งผมไม่สนใจครับ เพราะว่า Emily กลายเป็นแฟนผมไปแล้วนะฮะ เมื่อ หลาย part ที่ผ่านมาหลายคลิปหลาย episode นะฮะ หลาย <laughs> เกินหลายแล้ว อันนี้กัสนะฮะ อะไร เราจะไม่ดู cutscene นะฮะ เพราะเราไม่ได้เป็นสายโจจ้าแล้วนะฮะ cutscene มัน cutscene ก็ต้องเรียกว่าข้ามไปนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้จะดูทำไมประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ ขายได้ ขายมันทั้งหมดไป มีอะไรขายได้อีกอะ มิกซี่ขายไปเถอะ 0 บาท ตอนนี้มีเงิน 830 นะฮะ ไปครับ เงิน 830 กับช่อดอกไม้ 25 ดอกนะฮะ เฮ้ย Emily ออกมาแล้วนะฮะ ฮะ ฉันตกลงขอบคุณนะ ตกลงขอบคุณนะ ไม่ยุ่งดิ เลอาไม่ยุ่งดิ โอ้ย หัวใจน่ารัก เลอา มาเผือกอะไร กำลังให้ดอกไม้ Emily เลอา ไม่เดินไปวะ โอ้ย หัวใจจังเลย ต้องการมากกว่านี้แล้ว เอาจริงๆฉันก็รู้สึกเหมือนกันรัวๆเลยนะฮะจังหวะนี้ อย่าเพิ่งไป Emily จะรีบไปไหนล่ะ Emily หยุดก่อน จะไม่รีบไปทำงานล่ะ ไม่ยอมหรอก ไม่ให้ไป ครบ10ดวงแล้วฮะ ไปได้นะครับ แล้วแต่ Emily เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ก็มาขอ Emily แต่งงานนะฮะ โอ้โห จบแล้วครับ คุณผู้ชมครับ Emily Emily อยู่ไหน <laughs> Emily เธอสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัส Emily จ๋าเออ ฉันตกลง ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมในอีก3วันข้างหน้านะ โอเค เย้อ๋อ ทำไมถึงเกิดเรื่องแปลกแบบนี้ขึ้นได้ล่ะเนี่ย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้แต่งงานกับเพื่อนรักของฉันอ๋อ เกือบโดน friend zone แล้วไหมล่ะ ไปครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ขอต้อนรับสู่งานเทศกาล Flower Dance นะฮะ ก่อนที่เราจะไปแต่งงานกับ Emily นะฮะ เราห้ามพลาดกิจกรรมในวันนี้เลยนะฮะ เย้สวัสดีครับ เฮ้ย Emily อยู่กับแคโรไลน์ด้วย มาแคโรไลน์ไปเต้นกัน ไม่ใช่ เฮ้ย Emily คะ อยากจะเต้นกับฉันไหมนายอยากจะให้ฉันเป็นคู่เต้นในงาน Power Dance งั้นเหรอ โอเค ฉันก็อยากจะทำมันนะ เดี๋ยว แคโรไลน์เดินหนี Emily เลยครับ ดูหน้าคลินเนี่ย จะร้อง เห็นแล้วจะร้อง ป่ะ เราเริ่มการเต้นกันเลย งอ แจ่มมาก Emily ตอนใส่ชุดเต้นครับ สวย เฮ้ย Emily น่ารักจริงนะครับคุณผู้ชม ดูดิครับ โคตรน่ารักอะฮะ คือทั้งเมืองเนี่ยสวยสุดแล้ว Emily เนี่ย ฟิน เสียดายครับ มีแค่ cutscene หัวใจสีดวงนะฮะสำหรับ Emily นะฮะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ไปครับ เดี๋ยวอีก3วันข้างหน้าเรามาเจอกันนะฮะ ตัดเลย จริงๆต้องบอกว่า2วัน <laughs> โอเคครับ ก็เป็นงานแต่งงานของผมและ Emily แล้วนะฮะเจ้านี้ โอ้เมื่อแม็กมาอยู่ที่เมืองพลิกาทาวครั้งแรกไม่มีใครรู้จักกันนะ แต่วันนี้และวันข้างหน้าแม็กซ์นั้นก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้เหมือนอย่างพวกเราทุกคนน่ะ และนี่เป็นเกียรติของฉันอย่างมากในวันที่ 26 เดือนในฤดูใบไม้ผลิ ในงานแต่งงานของแม็กซ์และ Emily นะ น่ารัก Emily ชุดแต่งงานนะฮะ ดีละเรามาทำให้มันถูกต้องกันเถอะ แม็กซ์และ Emily ด้วยอำนาจของท่านนายกแห่งเมืองเพลิแกนทาวน์เนี่ยนะฉันขอสั่งให้พวก <laughs> เดี๋ยวฉันขอแต่งตั้งให้พวกเจ้าเป็นสามีภรรยากัน แต่งตั้ง จูบกันได้เลย เย้จบแล้ว โอเคครับ โอ้โห จบอีกหนึ่งคนแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห แจ่มมาก Emily น่ารักสุดๆนะฮะ ชีวิตที่ต่างไปในตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ อนาคตดูสดใส มา Emily จ๋า ฉันอยากจะพักสักหน่อย กับการทำฟาร์มในวันนี้โอเค หัวใจด้วยน่ารักจริงเลย มันเป็นพื้นที่ที่ดีนะ ตั้มเลยไหมตั้มเลยไหม <laughs> โอเคครับเดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคนต่อไปเป็นใครนะครับก็ติดตามชมกันนะฮะมันลดนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะแม็กและ Emily ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ พบกันใหม่นะฮะครั้งหน้านะครับบ๊ายบายนะฮะ see you.